สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีชาว fpsthailand dot com ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมในมือผม สอง ตัวนี้นะครับเราจะมาแนะนำให้รู้จักกันก็คือหูฟังจากค่าย JBL นั่นเองนะครับทั้ง สอง ตัวนี้อยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Quantum นะครับตัวหนึ่งเนี่ยเป็นชื่อรุ่นว่า Quantum สามร้อย นะครับและอีกตัวหนึ่งคือ Quantum สี่ร้อย นั่นเองนะครับทั้ง สอง ตัวจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ มาพูดถึงตัวแรกกันก่อนดีกว่าคือ Quantum สามร้อย นะครับผมเอารุ่นน้องก่อนรุ่นน้องนะฮะสามร้อย ตัวเลขน้อยกว่าแน่นอนว่าฟีเจอร์ต่างๆก็อาจจะน้อยกว่าตามไปด้วยนะครับตัวนี้นะฮะสามร้อยนะครับจะมีในในเรื่องของการที่เป็น connector อยู่ สอง รูปแบบนะครับก็คือหนึ่งนะครับเป็นแจ็ค สามจุดห้า เพียวๆนะครับและ สอง คือสามารถไปเสียบกับ Sound Card ยู เอส บี ได้นะครับนั่นหมายความว่าตัว JBL สามร้อย นะครับจะมีทั้งเสียบแบบอนาล็อกและดิจิตอลที่เป็น Sound Card นะครับ ยู เอส บี นั่นเองนะครับนี่ฮะหน้ากล่องเขาเขียนไว้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สามารถใช้งานกับซอฟต์แวร์ได้ด้วยจากทางของ JBL นั่นเองนะครับนี่ฮะหน้ากล่อง ที่สำคัญครับคือตัว สามร้อย และ สี่ร้อย เนี่ยสามารถใช้งานคู่กับพวก mobile gaming ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือ mobile ต่างๆที่เป็นมือถือที่สามารถเสียบ สามจุดห้า มิลลิเมตรได้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานไมค์ได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วน สี่ร้อย นะฮะเรียนให้ทราบคร่าวๆเลยนะครับตัวนี้ สี่ร้อย มีไฟในตัวนะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี นะ ที่ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็น Type C นะครับแล้วก็ปลายทางจะเป็น Type A ไปเสียบกับ ยู เอส บี หรือเครื่องแบบไหนก็ได้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดคนที่ซื้อ สี่ร้อย ไปแล้วเฮ้ยถ้าผมอยากจะใช้เป็นแจ็คมันจะใช้ได้หรือเปล่าเขามีตัวแปลงที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า ให้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณจะใช้เป็นแจ็คแล้วเนี่ยคุณก็ต้องถอดสายที่เป็น ยู เอส บี ออกนะครับผมแล้วก็เสียบแจ็คเข้าไปก็จะสามารถใช้ใช้ได้แค่แจ็คเท่านั้นนะครับคือต้องเลือกระหว่างสาย ยู เอส บี ทั้งเส้นหรือสายแจ็ค สามจุดห้า ทั้งเส้นนั่นเองนะครับนี่คือความแตกต่างคร่าวๆนะครับแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะเอาละครับมาดูกล่องคร่าวๆก่อนละกันนี่ ทั้งสองตัวหน้าตาคล้ายกันมากนะครับ ตอนจะซื้อก็ให้ดูดีๆนะครับว่าเราจะเอา สี่ร้อย หรือเราจะเอา สามร้อย นะครับที่สำคัญนะครับคือตัวที่เป็น ยู เอส บี เต็มๆอย่าง สี่ร้อยเนี่ยนะครับนอกจากจะมีไฟแล้วยังมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าโปรไฟล์ของเสียงเนี่ยเปิดเป็น ดี ที เอส ได้ด้วยนะครับซึ่งพอเปิดเป็น ดี ที เอส แล้วเนี่ยเสียงกระหึ่มมากๆจะเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบรับชมภาพยนตร์ดูซีรีส์นะครับจะหนังบู๊หนังแอคชั่นอะไรเนี่ยคือตอบโจทย์ทั้งหมดเลยสำหรับตัว สี่ร้อย นะครับเดี๋ยวไปดูฮะว่าตัว สามร้อย และ สี่ร้อย เนี่ยในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างเริ่มจากตัว สามร้อย ก่อนละกันนะครับ เริ่มจากตัว สามร้อย นะฮะท่านผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่า มันให้มาประมาณนี้นะครับตัวกล่องนะคู่มือต่างๆด้านในนะครับแล้วก็หูฟังที่มีสายแจ็ค สามจุดห้า แบบดั้งเดิมมา เขาทำให้เป็นแบบ ปกติเนี่ยตัว L ที่ที่ปลายทางเนี่ยปกติจะ L คือ L หักอย่างนี้เลยนะแต่นี่คือเขา L แบบ เหมือนโค้ง High Speed อะ <laughs> อธิบายไม่ถูกนะครับคือเขาจะ L โค้งๆนะครับผมเหมือนเหมือนตัว J หรือเปล่าเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นเหมือนตัว J นะครับเพราะเป็น เจ บี แอล นะครับอ่าทำเป็นเล่นไปนะครับตรงนี้อาจจะมีกิมมิคอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็จะมีจุดที่ให้เราสัมผัสนะครับย้ำเลยนะฮะสำหรับใครที่เล่นเกมหรือว่าเป็นเจ้าของหูฟังนะครับผม อย่าดึงที่สายนะฮะเวลาจะดึงออกให้ดึงที่ขั้วที่เขาทำไว้ให้ฮะดึงตรงนี้สายไม่มีทางขาดแน่นอนนะครับผมการันตีได้เลยนะครับก็จะมีสายดั้งเดิมของเขาเนี่ย จะมีความยาวอยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเนี่ยสุดแขนผมอุ้ยสุดแขนสุดแขนผมเหมือนกันนะ นี่ประมาณนี้เมตรกว่าๆครับ ก็เพียงพอต่อการที่เราจะเล่นแบบกับมือถือนะครับผมกับจอยคอนโซลต่างๆแล้วก็เริ่มรวมไปถึงพวกเครื่องเล่นเกมพกพาต่างๆนะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับต้องการจะใช้งานกับตัว พี ซี ด้วยไม่ยากครับตัวนี้เขาแถมมานะ มีความยาวประมาณหนึ่งเหมือนกันอีกเมตรกว่าๆเหมือนกันนี่ฮะ หัวนี้จะมีเป็นหัว Sound Card ยู เอส บี นะครับด้านหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นในเรื่องของสายต่อความยาวด้วยปกติเนี่ย Sound Card ยู เอส บี ก็จะมาให้ตุ้นๆแบบนี้เลยเหมือน thumb drive นะครับยาวๆแค่นี้แล้วก็เอาสาย หูฟังเนี่ยมาเสียบแต่ทีนี้ เจ บี แอล เขาคิดให้ละเอียดกว่านั้นก็คือว่าอันนี้ถ้าเขาออกแบบสายดั้งเดิมมายาวเกินไปเนี่ยเวลาเราเล่นนอกบ้านมันจะเทอะทะหรือเล่นนอกสถานที่ก็จะเทอะทะด้วยนะครับแต่ว่าพอจะกลับมาเล่นที่บ้านเขาจะมีสายต่อความยาวให้อีก step หนึ่งนะครับเสียบเข้าไปนะ ปั๊บ ด้วยความที่ตัวแจ็ค สามจุดห้า เขาจะเป็นสามบั้งนะครับมันจะสามารถใช้สัญญาณไมโครโฟนได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาเนี้ยเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับปั๊บเข้าไปนะฮะมันก็จะ detect ขึ้นมาเป็น sound card หนึ่งตัวนะครับเลือกใช้งาน Activate ให้เรียบร้อยนะครับที่เหลือก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะ นี่ฮะตัวแจ็คเขานะครับเดี๋ยวผมลองทิ้งสายลงไป ให้ดูหน้าตาของเจ้าสามร้อยก่อนนะครับ จะมีความดำทมิฬเลยฮะไม่มี cutting หรือว่าตัดสีส้มใดๆในภายนอกนะครับ ตัว headband นะฮะสามารถดึงปรับระยะได้นะครับผม พลาสติกทั้งตัวนะครับพลาสติกทั้งตัว นะครับ แต่งานประกอบแข็งแรงและทนทานดีมากนะครับคือดูแน่นหนาดีฮะตามสไตล์ของ เจ บี แอล นะครับด้านบนนะครับจะมี อ่าตรงนี้จะเป็นเหมือนเหมือนหนังนะครับผมเจาะๆมาหน่อยนะครับคือดีไซน์เขาอะเนาะ เจ บี แอล นะครับด้านบนนุ่มๆหนังนุ่มๆแต่ว่าเราไม่ได้สัมผัสอะไรตรงนี้นะครับแค่เป็นดีไซน์ที่มันดูหรูหราเฉยๆ แล้วเป็นพลาสติกนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นหนังเหมือนกัน หนังที่แบบว่ามีการแบบฉลุเจาะรูมาแต่มันไม่ได้เจาะแบบทะลุนะครับแค่เจาะเป็นดีไซน์เฉยๆนะครับที่ด้านล่างที่มันจะสัมผัสกับศีรษะของเราด้านบนนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ ear cup นะฮะหูฟังสามารถที่จะบิดออกมาได้ที่ระยะนี้เลยนะครับสามารถที่จะวางกับพื้นปั๊บ อ่าแล้วก็เอาห้อยคอก็จะแนบกับตัวเราด้วยนะครับเวลาเราพักการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ear cup ของเขานะครับจะมีระบุไว้ชัดเจนว่า L หรือ R นะครับฝั่งไหน L ฝั่งไหน R ฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหนขวา นะและ ear cup เนี่ยจะเป็นหนังที่หนามากนะครับคือระยะที่คุณเห็นนี่คือเป็นหนังทั้งชิ้นเลยนะครับ กดเข้าไปนี่คือแบบ โอ้โห นุ่มฮะแล้วก็คืนตัวไว นะครับ อ่าส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นหนังเหมือนกัน นะครับผม ไมโครโฟนครับ ดึงลงมาจะมีเสียงกึกหนึ่ง อ่าเป็นการมิวไมค์ด้วยนะครับ นี่ นะครับเป็นการเลือกที่จะปิดไมค์ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมอาจจะลองใส่ให้ดูแล้วกันสำหรับตัวสามร้อยนะครับ นี่ ปั๊บ โอ้ท่านผู้ชมครับตัดเสียงภายนอกได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <coughs> อื้ออึงครับเวลาพูดเนี่ยจะอื้ออึงอยู่ในหูแล้วก็ ตัดเสียงภายนอกได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นหนังนะครับจะกระชับมากๆนะครับและเสียงน่าจะแน่นด้วยเช่นกันนะครับตำแหน่งของไมโครโฟนนะนี่ครับ ไมโครโฟน ปึ๊บเวลาเรามิวมาขึ้นไปก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่าเวลาเปิดปิดไมโครโฟนนี่คือได้ยินชัดเจนมากๆนะครับ ก็ลักษณะของการที่ใส่ทับแว่นนะครับไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าบีบแว่นแต่อย่างใดนะครับแต่แว่นผมจะเป็นสไตล์ขาบางด้วยนะครับ กระชับมากครับนี่ ในเรื่องของเสียงกับตัวไมโครโฟนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป เสียงเนี่ยผมจะให้ฟังตอนที่อัดเสียงตัวซอฟต์แวร์เลยนะครับจะได้จะได้รู้ว่าแต่ละตัวมีอะไรให้ใช้งานได้บ้างในซอฟต์แวร์และแต่ละตัวเนี่ยเปิดปิดยังไงบ้างและเสียงไมโครโฟนแต่ละตัวเนี่ย ด้วยความที่ connector ที่แตกต่างกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูฮะว่าเจ้าตัวสี่ร้อยมีอะไรที่แตกแตกต่างกันบ้างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ เจ บี แอล สี่ร้อย นะครับต้องบอกว่าหน้าตาโดยรวมเหมือนกันมากๆนะครับกับเจ้าตัวสามร้อยนะครับดูคร่าวๆนะเดี๋ยวผมให้ดูหูฟังก่อนแล้วกันนะครับหูฟังคร่าวๆเขานะฮะอย่างที่บอกคือหน้าตาคล้ายๆกันกับสี่เอ้ยกับกับสามร้อยนะครับ ด้านบนก็จะมีดีไซน์เหมือนกันเห็นไหมฮะที่ headband ด้านบนก็จะมีโลโก้ เจ บี แอล ที่เป็นหนังเอ่อเป็นเจาะๆนิดนึงนะครับผมเจาะรูเล็กๆนะครับ แล้วก็ให้ดูด้านข้างเหมือนกันครับ ไมโครโฟนที่จะเปิดปิดก็มีเสียงกึกๆเหมือนกัน นะครับ แต่จุดหนึ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของตัว หนังที่อยู่ด้านในนะครับที่เขาจะสัมผัสศีรษะเราเนี่ยนะครับตัวสามร้อยเนี่ยเขาจะมีแค่บริเวณแถวๆนี้นะฮะก็คือที่ตรงกลางกระหม่อมเราเลยนะครับแต่ว่าตัวสี่ร้อยเนี่ยคือ หนังเขาทำมาเต็มเต็มตั้งแต่ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเลยนะครับ นี่ฮะนี่คือจุดที่แตกต่างนะครับ ear cup คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ เป็นหนังคุณภาพสูงทั้งคู่นะครับ แล้วก็กดลงไปเนี่ยคือ นุ่มแล้วก็คืนตัวได้ไวเหมือนกันนะครับ จุดหนึ่งที่แตกต่างเมื่อกี้นะครับก็คือตัวนี่ฮะท่านผู้ชมครับ controller นะครับ ตัว สามร้อยเนี่ยครับจะมีแค่ controller แค่ volume up down อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีเรื่องของปุ่มเปิดปิดไมค์ด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็รวมไปถึง volume up volume down นะครับจะมีสุดจุดสุดของเขานะครับ ไหลมาสุดเปิดสุดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย ถัดมานิดนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปรับระดับของเสียงนะครับ มันจะมีให้เลือกระหว่างเสียงเกมชัดกับเสียงคนพูดชัด ประมาณนี้นะครับ ก็ลอง balance ดูนะครับ มันจะมีจุดกลางของมันนิดนึง อ่ามันจะมี center ของเขานิดนึงนะครับ เราเลื่อนดูมันจะมีกึกหยุดนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเสียง balance นะฮะ โอเคครับ ส่วน connector ที่สร้างความแตกต่างให้กับเจ้า สามร้อย และ สี่ร้อย นะครับ ก็คือ เอาตัวแรกก่อนนะฮะคือตัว ยู เอส บี เห็นไหมครับ Type C นี่คือเสียบเข้าหูฟังนะครับ Type A เนี่ยเสียบเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวแจ็คนะครับที่ผมบอก ถ้าซื้อ สี่ร้อย ไปแล้วเนี่ยอยากใช้กับคอมให้เลือกใช้สาย ยู เอส บี นะครับ แต่ถ้าใช้กับ mobile หรือมือถือนอกบ้าน หรือว่าเล่นเกมแบบพวกคอนโซลนะครับ ก็ให้ใช้ตัวแจ็คนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็น multi-platform ทั้งคู่นะครับ ตัวแจ็คจะมี สาม บั้งครับ สามารถใช้งานไมโครโฟนได้ สีส้มเนี่ยที่เสียบกับตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับ จะเป็นจุดที่สามารถ จะดีไซน์ให้เป็นตัว J ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆที่ ถ้าใครที่ไม่คุ้นกับการใช้งานก็ลองเปิดดูเปิดอ่านดูได้นะครับ ก็จะมีการแนะนำ product การใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูนะ ที่ผมบอกว่านี่คือ จุดแตกต่างของเขานะครับ ลืมบอกนะครับสาย ยู เอส บี เนี่ยยาวกว่า สอง เมตรนะ คือ สอง เมตรบวกๆเลยนะครับสำหรับสาย ยู เอส บี ตอนนี้ผมเสียบปลายทางไปที่ ยู เอส บี แล้วนะครับเอ้ยไปที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เสียบปั๊บ นี่ฮะ อันนี้คือจุดแตกต่าง เห็นไหมครับ มีไฟ ซ้ายขวานะครับ มีไฟซ้ายขวาเลย นะ นี่ครับ แล้วก็ตัวไฟที่ไมโครโฟนนะครับ เปิดปุ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้คือ พอเราปิดเข้าไปนะครับ ไมโครโฟนจะเป็นสีแดง ถ้าเราดันออกมาไม่ถึงจุดจุดหนึ่งของเขาเนี่ยนะครับ มันก็จะยังมีไฟอยู่ แต่พอผ่านเสียงกึกไป ไมค์จะใช้งานได้นะครับ สีแดงก็จะหายไป นะครับ ส่วนส่วนไฟที่หูฟังก็จะแบบสลับสีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแล้วแต่เราตั้งค่าด้วย นะครับ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูเหมือนเดิม นะเขามีการ cutting สีส้มด้านในด้วยนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ เออ อันนี้คือจุดเด่นนะครับ ผมเพิ่งจะนึกออกนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่เล่นซอฟต์แวร์อยู่ก็ได้เห็นได้ก็ได้สัมผัสไปนะครับ ก็คือ เวลาที่ผมดึงไมค์ลงมาจนใช้งานได้นะครับ ในระยะที่มันพอดีพอดีแบบนี้นะฮะ ตัวหูฟังของตัว JBL Quantum สี่ร้อย ตัวนี้นะครับ จะมีให้เลือกตัว My Side Tone ด้วยนะครับ My Side Tone ก็คือการฟังเสียงตัวเอง หรือมอนิเตอร์เสียงตัวเองนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องตะโกนใส่ เขาเรียกว่าอะไร เวลาเราใส่หูฟังที่ตัดเสียงนะครับ แล้วก็เวลาเปิดเกมดังๆเนี่ย เราจะตะโกนสู้ทำให้เราเจ็บคอ หรือทำให้เรารบกวนข้างบ้าน หรือว่าคนที่อยู่ในห้องนอนเดียวกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ เราจะฟังเสียงไมค์ของเราเนี่ยชัดเจนตลอดเวลา นี่เอาไมค์ขูด เอามามือขูดไมค์นี่คือ ได้ยินตลอดนะครับ เรื่องของการใช้งานเนี่ยเหมือนกันเลยฮะ ใส่ไปเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว ตัวหนังที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาที่มันแตกต่างจาก สามร้อย ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะจุดที่สัมผัสเนี่ยกลางกระหม่อมเราเนี่ยนะครับ แต่ว่า แต่ละบุคคลเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของศีรษะที่แตกต่างกันนะครับ คนที่เขามี เขาเรียกว่าอะไร ลักษณะของศีรษะที่เต็มเนี่ยก็อาจจะได้ใช้หรือสัมผัสกับตัวหนังที่เขาทำไว้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราพูดถึงการใช้งานทุกอย่างไปนะครับ ผมการใช้หรือการใส่ทับแว่นก็ มีมีความรู้สึกเดียวกันเลยนะครับ จะบอกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับผมซอฟต์แวร์ของเจ้าสองตัวนี้นะครับว่า Quantum สามร้อย และ Quantum สี่ร้อย เนี่ยคือใช้ซอฟต์แวร์ยังไงบ้าง และเสียงไมค์แต่ละตัวแตกต่างกันไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวรอมาฟังสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าหูฟังแต่ละตัวนะครับทั้งสองตัวนี้นะครับเสียงแตกต่างกันยังไงครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเสียบเจ้าตัว JBL Quantum สามร้อย นะครับผมเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ พอเราดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ของเขาเข้ามาครับเจ้า JBL Quantum Engine นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าหน้าตาดีมากๆนะครับดูดูแบบดูล้ำๆดูไฮโซนิดหนึ่งด้วยนะครับ มองจากซ้ายบนลงมานะฮะคือ volume นะครับจะสามารถดูได้ว่าเราปรับไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยระหว่างที่ผมพูดเนี่ยคือเสียงไมโครโฟนจะเด้งตลอดเวลา ให้รู้ว่าไมโครโฟนเนี่ยใช้งานอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Spatial Sound นะครับก็คือตัวนี้ฮะเป็นเป็นเป็นฟังก์ชันของการปรับโหมดนะฮะ ปรับขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของความกังวานนะครับผมความเขาเรียกว่าความ surround ขึ้นมานะครับก็ปรับ Advanced อะไรต่างๆไปเหมาะกับคนที่ชอบปรับตำแหน่งต่างๆของแบบพวกลำโพงอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับแต่ผมคนนึงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบที่จะปรับมันเท่าไหร่นะก็แล้วแต่ว่าใครที่จะชอบนะครับผมก็คือ เป็น
Center,
เจ็ดจุด หนึ่งใช่ไหมฮะ
front right, auxiliary right, back right,
นี่
back left, auxiliary left,
อ่านี่คือ
front left.
เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็จะสามารถปรับได้คือแบบบางคนเนี่ยซื้อไปแล้วต้องการใช้งานฟีเจอร์ให้ครบนะครับก็ตรงนี้ก็จะสามารถดึงฟีเจอร์ที่ ค่อนข้างครบครันมากๆขึ้นมานะครับนี่ เขาจะมีให้ปรงให้ปรับอะไรอย่างตามตามสะดวกเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบชอบแบบ Stereo สองจุดศูนย์ จริงๆ ก็ปรับเป็น off ไว้นะครับ ก็จะเป็น Stereo Mode แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งจะเหมาะกับการเล่นเกมมากกว่าสำหรับโหมดนี้นะครับ ส่วนอันแรกนะครับจะเป็นในเรื่องของ Equalizer หรือ อี คิว นะครับ อันนี้ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่เวลาที่ผม test หูฟังเนี่ยผมจะชอบปรับไว้ที่ flat นะครับผมซึ่งมันจะเป็นเนื้อเสียงที่ดึง performance ของตัวหูฟังได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ว่าเอ้ยเจ้า driver ของหูฟังตัวนี้เนี่ยมันให้เสียงแบบไหนนะครับผมด้วยตัวของเขาเองนะครับ หน้าที่ สาม คือไมโครโฟนนะครับ อย่างที่เราเห็นไปนะครับ จะมีให้ปรับ volume นะครับ ร้อยแปดสิบ เก้าสิบ ก็แล้วแต่ ซึ่งผมจะชอบปรับไว้ประมาณ เก้าสิบ คือมันจะไม่ peak จนแตกเกินไปนะครับ หน้าถัดไปคือ System Software นะครับ ก็คือการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือการปรับภาษานะครับ แล้วก็ Help ต่างๆ นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ และเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตรงนี้ก็คือเสียงเจ้าควอนตัมสามร้อยนะครับผมที่ปรับไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของซอฟต์แวร์เจ้าควอนตัมสามร้อยจากค่าย เจ บี แอล ครับ เอาละครับผมเรามาดูกันในส่วนของ JBL Quantum สี่ร้อย กันบ้างนะครับผมซอฟต์แวร์หน้าตาเหมือนกันครับเพราะว่าเขาใช้ JBL Quantum Engine เหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่แตกต่างกันจะมีรุ่นที่ขึ้นมาตรงหน้าจอของเรานะครับว่า Quantum สี่ร้อย นั่นเองนะครับซ้ายบนนะฮะเหมือนกันเลยนะครับผมก็จะมี volume บอกไว้แล้วก็มีเลเวลของไมโครโฟนนะครับผมผมปรับไว้ตอนนี้นี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของตรงนี้ครับที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือในเรื่องของการปรับ balance นะครับ เราจะปรับที่หูฟังนะฮะแต่ว่ามันก็จะแสดงให้ดูด้วยนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งก็คือสมมติถ้าเราต้องการเฮ้ยจังหวะพักเกมนะครับเราต้องการฟังเสียงแชทหรือว่าคนในเกมมากกว่าเอ่อฟังเสียงเพื่อนในในแบบเอ่อ Discord หรือ TeamSpeak มากกว่าเนี่ยเราก็ลดลดเสียงลงมาให้มันเป็นแชทนะครับพอเราลดปุ๊บเนี่ยเสียงโดยรวมเนี่ยจะเบาลงแต่เสียงเพื่อนจะชัดขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดเฮ้ยจังหวะนี้เราเราต้องการโฟกัสเกมก็ไหลให้มันเป็นเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเสียงแชทก็จะเบาลงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัว Spatial Sound ก็ยังสามารถเปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างครับก็เหมือนกันเลยฮะคือเรื่องของ อี คิว นะครับก็จะปรับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับบางคนชอบหนักเบส bass cut นะครับผม Clarity นะครับหรือว่า Flat นะครับเช่นเคยผมทดสอบฟังจากการที่ปรับเป็น อี คิว Flat นะครับ หน้าที่สองครับอันนี้เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวสามร้อยเหมือนกันนะครับก็คือการปรับเปิดเสียงเอ่อเปิดแสงหรือปิดแสงหรือ Lighting นั่นเองนะครับ Lighting เนี่ยคือเราจะสามารถปรับให้เป็นแบบว่า แบบ default เดิมๆเลยก็คือมันจะเป็นจังหวะของเขานะครับคือฟ้าฟ้าม่วงฟ้าฟ้านะครับหรือจะเป็น Advanced Mode ฮะก็คือเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะ custom ได้นะครับว่าแต่ละช่วงแต่ละสีเนี่ยคือ tempo แบบไหนแล้วก็ปรับสี อาร์ จี บี ลักษณะไหนบ้างนะครับอันนี้คือแล้วแต่ความชอบเลย แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนจะสามารถปรับเป็น อาร์ จี บี ได้เลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ใช่สาย custom อยู่แล้วใครที่เป็นสาย custom มาแยกแยะตัว tempo ได้เลยนะครับ หรือปิดไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าเปิดเถอะฮะถ้าเราใช้เป็นตัวสี่ร้อยแล้วนะครับ หน้าที่สามเขาจะเป็นตัว Spatial Sound อันนี้จะแตกต่างจากตัว สามร้อย นิดนึงนะครับ ตัว สามร้อย เนี่ยจะมีแค่ Quantum Surround นะครับผม แต่ว่า สี่ร้อย เนี่ยชื่อมีโหมดที่ชื่อว่า ดี ที เอส Headphone นะครับ เปิดแล้วเนี่ยนะครับ ความกังวาน ความแบบกระหึ่มนะครับผมของการรับชมภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ต่างๆ ที่เป็นแบบเชิงแอคชั่นเชิงบู๊นิดนึงเนี่ยมันจะกระหึ่มกว่าเดิมและมีมิติกว่าเดิมมากพอสมควรนะครับกับตัว ดี ที เอส Headphone นะครับ หรือจะปิดไปเลยก็จะเป็น Stereo สองจุดศูนย์ ธรรมดานะฮะ ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับการเล่นเกมมากกว่าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมบางทีเราไม่ต้องการที่จะให้มัน surround อะไรมากครับ เราต้องการแค่แยกแยะเสียงระยะใกล้ไกลและซ้ายขวาให้ได้ขาดขาดก็พอแล้วนะครับ หน้าถัดไปครับหน้าที่สี่นะ จะเป็นตัวซอฟต์แวร์เออจะเป็นตัวหน้าของไมโครโฟนนะครับ ซึ่งไมโครโฟนเนี่ยจะถูกเปิดทุกครั้งที่เราอ่าพูดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเสียงตรงนี้เนี่ยจะมีข้อดีข้อหนึ่งก็คือในรุ่น สี่ร้อย เนี่ยมันจะสามารถเปิด Monitoring ได้ก็คือ Mic Side Tone นั่นเอง แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบรู้สึกจั๊กจี้หูรำคาญหูแล้วก็ปิดศูนย์ไปเลยก็ได้ แต่ผมเนี่ยจะชอบประมาณสัก สอง หรือ สาม นะครับประมาณสักสองเนี่ยกำลังดีนะครับ คือมันได้ยินเสียงตัวเองไกลๆนะครับ แล้วก็ปรับ volume เสียงได้เลยทันทีนะครับผมจะปรับไปที่ เก้าสิบ นะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น System Software Help นะครับผม อันนี้คือแล้วแต่ที่เราจะมานั่งศึกษาดูนะครับ และนี่คือตัวซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Quantum สี่ร้อย และเสียงไมโครโฟนที่คุณผู้ชมเนี่ยรับฟังอยู่นะครับ ก็คือเสียงไมโครโฟนของตัว Quantum สี่ร้อย ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ลองฟังเทียบดูนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วกลับไปย้อนฟัง สามร้อย ดูก็ได้ว่า ทั้งสองตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เรียกได้ว่าได้รับชมกันไปนะครับผมเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ สามร้อย และ สี่ร้อย นะครับทั้ง สอง ตัวจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมครับซอฟต์แวร์ทั้งคู่และเสียงไมค์ทั้งคู่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมรู้สึกว่าเสียงและความคมเนี่ยนะครับผมจะไปหนักอยู่ทาง สามร้อย นะครับที่เป็นเสียงไมค์เขาจะคมๆหน่อยแต่ว่ามันจะพุ่งๆทิ่มๆหน่อยสำหรับเสียงของเขานะครับพอมาเป็นเสียงไมโครโฟนของเจ้า สี่ร้อย เนี่ยเสียงมันจะดูนุ่มนวลกว่าเสียงไมค์ผมชอบตัว สี่ร้อย มากกว่านะครับแต่พอมาเป็นเสียงหูฟังล่ะนะครับทั้งคู่เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ผมรู้สึกว่ารายละเอียดลึกๆจริงๆเนี่ยนะครับพวกชิ้นดนตรีต่างๆนะครับผมให้ไปทาง สามร้อย ได้เขาเรียกว่าเนื้อดนตรีชิ้นดนตรีการแยกแยะรายละเอียดจริงๆลึกๆเนี่ยนะครับผม สามร้อย จะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะความเป็นดิจิตอลจูนของเขาจะค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะว่าเขามีทั้งฟีเจอร์ที่ตัว Spatial Sound ที่เขาสามารถเปิดเป็นตัว ดี ที เอส Headphone ได้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดเด่นที่ตัวนี้มีดีกว่า สามร้อย นะครับเพราะว่าพอผมเปิดใช้ ดี ที เอส เนี่ยถ้าเกิดเปิดพวกซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ที่เขาแบบรองรับ ดี ที เอส ด้วยนะครับมันจะส่งเสียงที่มันแบบว่ากังวานแล้วก็มีมิติแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี Sound Stage ที่มันแบบเหมาะกับการรับชมภาพยนตร์มากกว่ามันเลยเหมาะแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็น ดี ที เอส Headphone ที่เจ้าตัว สี่ร้อย นั้นมีอยู่แต่ว่าต้องเชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันคือความสวยงามก็คือเรื่องของไฟนะครับแล้วก็ความดิจิตอลของเขาที่มีไฟระบุที่ตัวไมโครโฟนด้วยว่าเปิดหรือปิดอยู่นั่นเองนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็คือความคือความแตกต่างของเจ้าตัว สามร้อย และ สี่ร้อย นะครับผมในรุ่นของ JBL Quantum Series นะครับทั้ง สอง ตัวผมว่า เขาเรียกได้ว่าไงอ่ะ เป็นตัวที่เลเวลที่สามารถเอื้อมถึงได้ง่ายสำหรับเกมเมอร์คนไหนที่แบบว่ากำลังมองหาอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าเห็นแล้วนะครับผมอยากจะซื้ออยากจะหามาใช้เป็นเจ้าของนะครับก็ลองเข้าไปดูที่มหาจักร ดอท คอม นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเจ้า JBL Quantum Series ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทาง FPSThailand ก็หมดหน้าที่แล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ฝาก JBL ไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยละกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ